I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ รอหน่อยนะจ๊ะแฟนๆเจอร์เก้นคล็อปอัปเดตดิโก้โจต้าต้องรอ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่ เจอร์เก้นคล็อปนะครับนายใหญ่ของสโมสรลิเวอร์พูลทีมดังศึกพรีเมียร์อังกฤษกล่าวถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของดิโก้โจต้ากองหน้าตัวใหม่ที่ไม่ได้ลงสนามช่วยทีมมาตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับจากตามรายงานของ ลิเวอร์พูล ดอท คอม ดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสย้ายจากวูล์ฟแฮมป์ตันเมื่อช่วงซัมเมอร์โดยค่าตัวประมาณ สี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์และจะเพิ่มขึ้นไปอีก สี่ ล้านปอนด์ตามเงื่อนไขที่ระบุในสัญญาโดยเจ้าตัวสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงต้นฤดูกาลด้วยการลงสนามรวมทุกฤดูกาล สิบเจ็ด นัดยิงได้ เก้า ประตูนะครับ อย่างไรก็ตามดิโก้โจต้าได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าหลังจากจบเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม นัดสุดท้ายที่พบกับมิดทิลแลนด์หนึ่งประตูต่อหนึ่งในช่วงต้นเดือนธันวาคมซึ่งแพทย์ลงความเห็นว่าเขาอาจจะร้างสนามไปนานถึงสองเดือนซึ่งล่าสุดเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของกองหน้าในวัย ยี่สิบสี่ ปีโดยกล่าวว่ามันต้องใช้เวลาสักระยะก่อนที่จะกลับมาลงซ้อมกับทีมได้อีกครั้งหนึ่ง มันยังคงต้องใช้เวลา เขายังคงสวมสนับเข่าอยู่นะตอนนี้ ซึ่งนั่นหมายความว่าเขาจะยังไม่สามารถลงซ้อมกับทีมในช่วงประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นี้นายใหญ่ลิเวอร์พูลกล่าว รออีกนิดนึงนะครับน่าจะเป็นช่วงท้ายๆของเดือนมกราคมนะครับน่าจะได้เห็นดิโก้โจต้ากลับมานะจ๊ะรอหน่อยนะฮะสำหรับแฟนๆ แม้ยังแจ่มอยู่จอห์นบาร์นเชื่อลิเวอร์พูลไม่ต้องการคูตินโญ่อีกต่อไปแล้ว จอห์นบาร์นนะครับตำนานปีกทีมลิเวอร์พูลยืนยันว่าถ้าฟิลิปเป้คูตินโญ่กลับมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์อีกครั้งก็จะยังคงโชว์ฟอร์มแจ่มๆออกมาได้แน่นอนแต่น่าเสียดายที่ทัพหงส์แดงไม่ต้องการคุณภาพของเจ้าพ่อมดน้อยอีกต่อไปแล้วนะจ๊ะ สมัยที่คูตินโญ่อยู่กับลิเวอร์พูลนั้นเขาเก่งมากๆพอที่จะช่วยทีมให้โกยแต้มเพิ่มได้มากถึง ยี่สิบ แต้มต่อฤดูกาลเลยทีเดียวเพราะนอกจากสไตล์การเล่นที่จะเข้ากันดีกับปรัชญาและมีการโซนสังหารประตูที่หวังผลได้เป็นทีเด็ดอีกด้วยปีกนิวการกล่าวกับบูชเชอร์รีพอร์ตแต่หลังจากที่เขาย้ายออกไปเมื่อหลายปีก่อนเจอร์เก้นคล็อปก็จัดการสร้างสมดุลของทีมขึ้นมาใหม่อย่างมีประสิทธิภาพจนสามารถสร้างสามประสานในแดนหน้าที่ยิงทดแทนในส่วนที่ขาดหายไปได้แบบเนียนกริบไร้รอยต่อสมมติว่าถ้าคูตินโญ่กลับมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ครั้งผมเชื่อนะเขาจะโชว์ฟอร์มแจ่มได้ไม่ต่างจากเดิมอย่างแน่นอน แต่น่าเสียดายความจริงก็คือเราไม่ต้องการเด็กคนนี้อีกต่อไปแล้วเพราะสมดุลของทีมคือสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปให้ความสำคัญกว่าจนไม่จำเป็นจะต้องมาหาใครแบกทีมเหมือนสมัยก่อนอีกต่อไปแล้วนะครับโอ้โหเสียใจด้วยนะจ๊ะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินเชื่อว่าลิเวอร์พูลมีเงินสดอยู่ในมือประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์และอาจจะเปลี่ยนเป็นนักเตะกองหลังได้หนึ่งคน กิเลนแม็กควายนะครับกูรูลูกหนังทางด้านการเงินชื่อดังนะครับก็ได้ออกมาแสดงทัศนะเกี่ยวกับเรื่องการเงินของสโมสรลิเวอร์พูลผ่านทางฟุตบอลอินไซเดอร์เว็บไซต์ข่าวกีฬาชื่อดังโดยระบุว่าณตอนนี้ตัวเขาเชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะมีเงินสดในมือที่พร้อมใช้จ่ายอยู่ประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์ซึ่งเป็นเงินจำนวนนี้สามารถนำมาเปลี่ยนเป็นนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กได้หนึ่งคนแต่ก็ขึ้นอยู่กับสโมสรเมอร์ซี่ไซด์แล้วนะครับว่าจะใช้จ่ายเงินจำนวนนี้ในช่วงตลาดในเดือนมกราคมนี้เลยหรือไม่ โดยที่ผ่านมาลิเวอร์พูลมีข่าวเชื่อมโยงกับคู่เซนเตอร์แบ็กรายใหม่ไม่ต่ำกว่าสิบรายในฤดูกาลนี้นะครับหลังจากที่เวอร์กิลฟันไดโจโกเมสและโจเอลมาติปได้รับบาดเจ็บและที่ผ่านมาหลายฝ่ายก็ออกมากดดันให้เจอร์เก้นคล็อปเร่งซื้อนักเตะเข้ามาเสริมทัพด้วยด่วนเพื่อโอกาสการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้โดยรายชื่อนักเตะที่ได้ชื่อว่ามีโอกาสใกล้เคียงที่จะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลมากที่สุดก็มีด้วยกันสองคนด้วยกัน โอซานคาวักและสเวนบอตมัน โดยทางแม็กควายอธิบายว่าลิเวอร์พูลถือเป็นทีมที่มีความฉลาดในการบริหารการจัดการเรื่องการเงินของสโมสรและพวกเขาก็มีเงินมากพอที่จะซื้อนักเตะเข้าสู่ทีมได้แบบเงินสดหากพวกเขามองว่าจำเป็นโดยเชื่อว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลได้เตรียมงบประมาณก้อนโตประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์สำหรับซื้อนักเตะในช่วงตลาดในเดือนมกราคมนี้และนอกจากมุมมองทางด้านการเงินก็พบว่าลิเวอร์พูลมีกระแสเงินสดในสโมสรที่มั่นคงและไม่ติดลบเหมือนกับทีมอื่นๆและไม่จำเป็นจะต้องไปกู้เงินมาพยุงสโมสรเหมือนกับทางด้านอาร์เซนอล และด้วยการเงินที่แข็งแกร่งของลิเวอร์พูลนี้ก็ทำให้พวกเขาสามารถซื้อผู้เล่นค่าตัวระดับ สามสิบ หรือ สี่สิบ ล้านปอนด์ได้อย่างสบายๆโดยนักเตะรายชื่อที่มีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลสามารถซื้อเข้าสู่ทีมแบบเงินสดได้ทันทีนั้นก็คือ หนึ่ง โอซานคาบักค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ สอง สเวนบอตมันค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์ สาม เบนไวส์ค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ แต่จากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเจอร์เก้นคล็อปดูเหมือนว่าผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลกำลังประเมินที่จะใช้จ่ายเงินจำนวนดังกล่าวในช่วงตลาดในเดือนมกราคมนี้โดยให้เหตุผลว่าการลงทุนด้วยเงินจำนวนมหาศาลกับการซื้อนักเตะมาใช้งานในระยะสั้นนั้นไม่สมเหตุสมผลเพราะเมื่อใดก็ตามที่เวอร์กิลฟันไดและโจโกเมสหายจากอาการบาดเจ็บกลับมานักเตะที่ซื้อเข้ามาใหม่ก็จะกลายเป็นตัวสำรองไปโดยปริยายเพราะคงไม่มีใครสามารถเข้ามายึดตำแหน่งตัวจริงไปจากสองคนนี้ได้ถ้าไม่ใช่นักเตะชื่อดังระดับโลก โดยอีกกระแสหนึ่งก็มองว่าณตอนนี้เจอร์เก้นคล็อปน่าจะกำลังสะสมเงินให้มากที่สุดเพื่อสร้างดีลระดับโลกในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้จึงทำให้ตัวเขาไม่อยากใช้จ่ายเงินสดมากมายในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ และยอมที่จะใช้นักเตะที่มีอยู่ในตอนนี้ไปจนจบฤดูกาลถึงแม้ว่าสโมสรจะซื้อหรือไม่ซื้อนักเตะใหม่เข้ามาร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้แต่อย่างน้อยเราก็ได้ทราบกันแล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลมีเงินพร้อมที่จะใช้จ่ายสำหรับซื้อนักเตะใหม่เข้ามาสู่ทีมแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าลิเวอร์พูลจะยอมใช้เงินดังกล่าวหรือไม่ก็เท่านั้นเอง เรามาดูสถิติของติเอโก อาคันตาราในเกมพบกับแอสตันวิลล่ากันหน่อยนะครับ หนึ่ง ผ่านบอลเข้าเป้า ห้าสิบห้า จาก หกสิบหก ครั้ง คิดเป็น แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ สอง สร้างสรรค์โอกาส หนึ่ง ครั้ง สาม สัมผัสบอล เจ็ดสิบเก้า ครั้ง ซึ่งเป็นอันดับ สี่ ในเกมเกมนี้ สี่ เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่ง สี่ จาก สี่ ครั้ง ซึ่งมากที่สุดในเกมเกมนี้ ห้า ชนะดวลลูกกลางอากาศ สอง จาก สอง ครั้ง ซึ่งเป็นอันดับที่สองในเกมเกมนี้ หก ตัดบอล สอง ครั้ง ซึ่งเป็นอันดับที่หนึ่งในเกมเกมนี้ และ เจ็ด ยิงชนคานไป หนึ่ง ครั้ง นี่คือตัวสำรองพี่เกมอย่างแท้จริงนะครับ คู่ควรกับตำแหน่ง Man of the Match ที่ The Kop เทให้คะแนนโหวตไปถึง ห้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขนาดลงมาแค่ สี่สิบห้า นาที ยังทำสถิติเหนือกว่าคนอื่นๆแบบไม่เกรงใจกันเลยนะครับ และอย่างหนึ่งที่สังเกตได้ครับ คือติอาโก อาคันตาร่าตัวเล็ก แต่เล่นลูกกลางอากาศไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ เฮียขอโทษนะ ไม่น่าเลยเจอร์เก้นคล็อปรับทำผิดพลาดมหันต์กับมินามิโนะในเรื่องนี้ เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยอมรับว่าเขาอาจจะทำผิดพลาดบางอย่างกับดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นอย่างทาคุมิมินามิโนะ เจอร์เก้นคล็อปยอมรับนะครับเขาอาจทำผิดพลาดที่ไม่ให้ทาคุมิมินามิโนะอยู่ในทีมในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งคาดว่ามินามิโนะจะกลับมาเป็นตัวจริงของเจอร์เก้นคล็อปในศึกเอฟเอคัพรอบที่สามที่เจอกับแอสตันวิลล่าต่อเลยลงจริงๆนะเลยลงเล่นเป็นตัวจริงเลย โดยลิเวอร์พูลนะครับสามารถเอาชนะทีมเด็กของแอสตันวิลล่าไปหนึ่งประตูต่อสี่ โดยดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นนะครับมีทั้งช่วงเวลาที่ดีและเวลาที่แย่นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทัพหงส์แดงเมื่อ สิบสอง เดือนก่อน โดยเขาทำไป สี่ ประตูจากการลงสนาม ยี่สิบเก้า นัด และมินามิโนะสามารถสร้างความประทับใจได้ในการลงสนามครั้งล่าสุดของเขานะครับซึ่งในนัดนั้นยอดทีมจากถิ่นแอนฟิลด์ถล่มคริสตัลพาเลซไปเละเทะถึง เจ็ด ประตูต่อศูนย์และเขาก็ยิงประตูแรกของเกมได้ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับลิเวอร์พูลก็เสมอกับเวสต์บรอมและนิวคาสเซิลก่อนจะมาแพ้กับเซาท์แฮมป์ตันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาซึ่งเจอร์เก้นคล็อปก็ยอมรับว่าเขาอาจจะทำผิดพลาดโดยการที่ไม่ยอมใช้งานมินามิโนะนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาซึ่งฟอร์มของเขาก็ตกต่ำลงไปเรื่อยๆโดยเจอร์เก้นคล็อปยังได้ประเมินผลงานในปีแรกของมินามิโนะกับสโมสรเอาไว้ว่า คุณย้ายเข้ามาในสโมสรใหม่และทุกคนก็คิดว่าคุณจะทำประตูได้ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ประตูหรืออะไรแบบนี้ เขาอยู่ในสภาพการที่ดีสุขภาพดีมากๆเขาพัฒนาขึ้นเขาคุ้นชินกับมันแล้วเขาเป็นนักเตะที่ดีตอนที่เราเซ็นสัญญาเขาเข้ามาแต่เขาคุ้นเคยกับความเข้มข้นลีกการฝึกซ้อมและทุกอย่างเหล่านั้นแล้วเขามีก้าวย่างที่สำคัญผมรู้ว่าเกมสุดท้ายที่เขาลงเล่นคือคริสตัลพาเลซและนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเราไม่ชนะอีกเลยดังนั้นมันชัดเจนว่าเราควรคิดถึงการใช้งานเขาให้มีส่วนร่วม มินามิโนะยังจะได้ลงเล่นลงสนามเป็นต่อไปนะครับเนื่องจากอาการบาดเจ็บของดิโก้โจต้าซึ่งเจอร์เกนคล็อปก็เปิดเผยนะครับว่าดาวยิงชาวโปรตุเกสยังคงต้องรออีกสักพักระยะ มันยังต้องใช้เวลานะครับเขายังสวมเฝือกที่เข่าพยุงอยู่เลยนั่นหมายความว่าเขาจะไม่ได้ซ้อมกับทีมในอีก สองถึงสาม สัปดาห์เจอร์เกนคล็อปกล่าวถึงการบาดเจ็บของโชต้าไม่ค่อยมีอะไรพูดกันเท่าไหร่มันต้องใช้เวลามันไม่จำเป็นจะต้องผ่าตัดซึ่งเป็นสิ่งที่ดีแล้วแต่มันเป็นอาการบาดเจ็บที่เป็นไปโดยธรรมชาติมันไม่ได้มีอาการบาดเจ็บเล็กๆหรืออะไรไม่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 และมันยังคงต้องใช้เวลาแต่ก็ไม่มีกรอบเวลาที่แน่นอนนะฮะ ก็เห็นได้ชัดเจนนะครับยังไม่ได้ใช้มินามิโนะในสามเกมที่แล้วนะฮะแล้วก็มาใช้ในแมตช์ที่พบกับเด็กเจอกับแอสตันวิลล่าก็เอาชนะไปได้นะครับแสดงว่ามินามิโนะเป็นตัวทีเด็ดเหมือนกันนะเนี่ย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่เก้ามกราคมนะครับ